สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการบอลอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีหนึ่งคู่ก่อนเกมมาฝากเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันนั่นเองนะครับพี่ๆคนไหนที่ผ่านเข้ามาหรือว่าแวะเข้ามาเห็นเนี่ยอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ในการลงคลิปแบบนี้เนี่ยทางหน้าช่องต่อๆไปด้วยนะครับใครที่เป็นข่าวสารบอล community นะครับเกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยกระแสข่าวก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยและเจอกันทุกๆวันอย่างแน่นอนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้กับหนึ่งคู่ครับกับรายการจะพาไปดูฟุตบอลยูโรปาลีกครับอยู่ในช่วงเวลาเที่ยงคืน 45ครับเป็นยูโรปาลีกในรอบเพย์ออฟนัดแรกนั่นเองครับจะเป็นทางด้านของเฟเนร์บาเช่ครับวันนี้จะเป็นเจ้าบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองครับส่วนต้องบอกว่ากระแสก่อนเกมเนี่ยเอียงไหลมาทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเนี่ยเฟเนร์บาเช่นิดหน่อยนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาแม้แต่เกมเดียวซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ครับ ขยับดูผลงานส่วนตัวกันหน่อยครับ 5 เกมหลังต้องบอกว่าทางด้านของเฟเนร์บาเช่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับด้วยการเสมอเซอัวบูคาเรสต์ในยูโรป้านี้นั่นแหละนะครับแล้วก็อีก 4 เกมชนะรวดครับเหนือทางด้านโคราริสปอร์นะครับบีบีนะครับเกนเลสบิลิจี้แล้วก็เกมล่าสุดบุกเบียดเอาชนะด้านแท็บซอนสปอร์ได้ 3-2 ครับส่วนเรื่องทีมเยือนครับสำหรับด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ 5 เกมให้หลังก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเสมอเนี่ยไป 2 เกมจาก 5 เกมชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดทำได้แค่เสมอวูฟ 0-0 ในบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับชั่วโมงนี้สำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยในซีซั่นนี้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับด้านทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ครับขยับดูแรปกันหน่อยครับที่คาดการณ์ว่าจะไม่ได้ลงสนามแน่นอนมี 2 แข้งครับสำหรับด้านลูกทีมของเตเดสโกครับไม่มีแอชลีย์บาร์กับทางด้านเอสซาบาเรสเป็น 2 แข้งครับส่วนด้านวิกตอร์เบเรร่าครับกุนซือของฟอเรสต์วันนี้ไม่มีลูกสาวตัวมือหนึ่งอย่างมาเซลครับส่วนอีกหนึ่งคนจอห์นวิกเตอร์ครับส่วนเกมรุกวันนี้ไม่มีโบลี่ไม่มีคลิฟฟูดก็ถือว่าเจ็บไป 4 คนและก็รอเช็คฟิตอย่างซาวูน่าอีก 1 คนนั่นเองก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากครับไม่พร้อมหลายๆคนเลยครับ ขยับดูเนี่ย line up ที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับสำหรับด้านเฟเนร์บาเช่วันนี้ 4-2 นะครับขอให้ด้วย 4-3-1-2 ครับวันนี้ที่เดเดสโกจัดขึ้นมาครับลูกสามตัวเป็นเอเดสันโมราเลสครับเกมรับวันนี้ 2 เซนเตอร์ใช้โอสเตโวนะครับกับราสุการมิราสกิเนียครับฝั่งขวาเซเมโรครับฝั่งซ้ายเชมูรูครับ3คนตรงกลางครับมียูเซกมีเกวดูซี่แล้วก็ทางด้านเอกรุกองเต้เกมรุกใช้มาโกเซนซิโอนะครับหน้าคู่เป็นตาริสกาจับคู่ทางด้านอักโตโกครูครับส่วนด้านทีมเยือนครับ 4-2-3-1 ครับวันนี้นะครับผู้รักษาประตู2อย่างกันวันนี้เฝ้าเสาครับเกมรับมีโมราโต้กับมิลินโควิชเนี่ยฝั่งขวาลูกไอน่าครับฝั่งซ้ายนิโกวิลเลียมส์นะครับ2คนตรงกลางครับเอเดอร์สันจากผู้ด้านซองการเร่ครับส่วนเกมรุก 3 คนคารามาสันโอดอยฝั่งซ้ายฝั่งขวาที่ด้านเอนดอยเกมรุกตัวกลางครับมอร์แกนกิไฟและหน้าเป้าเป็นอีกอร์เชซุสครับนี่คือหนึ่งคู่เป็นการอยากให้มองวันนี้ไปที่เจ้าป่าอย่างเฟเนร์บาเช่เนี่ยผมเชื่อว่าคุมความได้เปรียบโมเมนตัมในเลกแรกนี้ได้นั่นเองครับหนึ่งคู่มองที่เฟเนร์บาเช่ครับส่วนที่มีคนไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากเคาะหัวใจนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ